เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับ กับอ่า เอาหาไม้เร็วพี่ ผมเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาล่ะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับจ่ายเหมือนเดิม กับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยนะครับนะครับ มาอยู่เกมนี้กันนะครับ เจ้าคาเคลนนะครับเพื่อนๆ เออนะครับ ชื่อเกมว่าอะไรวะ เออ Legend of Perseus เออไอสัตว์เกือบลืมแล้วก็ไม่ค่อยมีใครเล่นนะ แต่กูเล่นนะครับเพื่อนๆ เออ combo มันโหดคล้ายๆนางกำนันดีนะครับ ตัวคูณนะครับโหดดีถ้า combo ไหลนะครับ เออ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็ยากเหมือนเดิมนะครับ ยากในส่วนของฟรีเกม สี่ ตัวนะครับ ตารางแคบนะครับ ปั่นเขายากมากเกมนี้นะครับ ลองดูหน่อยทุน สามพัน นะครับ เออ ต้นเดือนนะครับ พอมีเงินอ่านะครับ จะเล่นแบบไหน bet เท่าไหร่ตามดูได้ในคลิปนี้แล้วกัน และก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ ง่ายๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบ ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยนะ ก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่านะครับเจ็ดรอบไอสัตว์มึงตื่นมานะ แหกขี้ตาปันสล็อตได้ทันทีเลยนะครับเพื่อนๆเออมีกลุ่มมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับ แต่การแจ้งเกมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจสล็อตกันนิดนึงสล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับเอออยู่ที่การหลายๆอย่างนะครับ มีส่วนหลายอย่างการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญ เอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วมานะครับ เริ่มต้น bet สิบก่อนทุน สามพัน นะครับ เดี๋ยวรอบว่า คลิปต่อไปนะครับ จะมาลองใส่เทคนิคให้พวกมึงดูมั่งเออนะครับ กูเล่นไม่ค่อยใส่เทคนิคเท่าไหร่นะครับ ดูหน้าลายเอาส่วนใหญ่กับทุกเกมแหละนะครับ combo ดีก็ปรับ bet ขึ้นเออนะครับ สายปันนะพูดถึงสายปัน นะครับ เดี๋ยวลองมาใส่เทคนิคดูบ้างนะครับ ในรอบหน้า เกมนี้นะครับที่ชอบคือคอมนี่เห็นไหมตัวคูณรวมกันถ้า combo ไหลนี่โอ้โหมึงเอ้ยนี่เห็นไหมสามร้อยสิบสิบห้า เออเห็นไหมคูณสิบห้า ถ้าโพอีกบวกอีกนี่แตกนอกหนึ่งสามร้อยเก้าสิบสามเดี๋ยวโดน bet เลยดีกว่านะครับเพื่อน เดี๋ยวสักสี่สิบดีกว่าคือมาสี่สิบพอนะครับสามสิบหมุน เนี่ยข้อดีนะครับ สมมุติว่า combo มันไหลนะตัวคูณรวมกันเอ้าลุ้นฟรีแล้วโอ้โหมาไหมเอ้ยโอ้โห จ่ายสวยเลิก จ่ายสวยเลิกนะครับเออสี่ตัวมาเมดูซ่าออกโรง สิบหมุน ในฟรีข้อดีนะครับเกมนี้ signature เลยถือตัวคูณออกบ่อยมากๆออกง่ายด้วย เจเอ้ยตัวคูณนะ เอ้ยชมหน่อยออกหน่อยเออคูณห้ามาแล้วหนึ่ง ไห ไหมาโอ้โหคูณไปไหนวะ โอ้โหขาดคูณ คูณแค่คูณห้าตอนนี้ ออกอีกดิ อืมขาเค้นม้าหมอม้าคึกคักคูณเก้ามาแล้วคูณสิบสี่มาแล้วไวสองโอ้โห เสียของเลย ไวสองซะด้วย เจมาไหนต่ออือหือขาด E หกร้อยเจ็ดสิบสองอีกห้าหมุน ไห่มาคูณเจ็ด ยี่สิบเอ็ดแล้วตอนนี้ตัวคูณสวยมากๆนะครับเพื่อนๆอยู่ที่รายรายจ่ายรายคำนวณแล้วโอ้โห คิวเอ้ยเอาตัวอื่นบ้างดิ ไม่คิวก็เจอีกหมุนนึง ตัวไหนดีหมวกได้ไหมหมวกก็ได้คาเค้นก็ได้ปลาหมึก โอ้โหไม่ออกสักดอกไอสัตว์ โอ้โหคูณสวย สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ถามว่าได้ไหมก็ได้นะเออแต่ว่าทุนมาสูงไงเดี๋ยวลุยต่อ นะครับ ถามว่าจ่ายโอเคไหมมันก็โอเคระดับหนึ่งนะกลางๆนะครับไม่มากเกินแล้วแล้วก็ไม่น้อยเกินจนน่าเกลียดเออสำหรับเบ็ดสี่สิบ แต่แม่งก็บวกมาแล้วดีกว่านะครับ สองพัน กว่าเกือบ สามพัน โอ้โหสวยในเกมไม่เจออย่างงี้วะ โอ้โหยังแจ่มเลย อีได้ป่ะ อุ้ยขาด E ไม่งั้นเต็มแถว โอ้โห เอมาพอช็อตนี้ ไห ไหออกเยอะไปแล้วไอ้สัสไห เจ คิว นี่โคตรเบื่อเลยเอ้ย โอ้โหไม่ต้องลุ้นเลยไม่ลน <laughs> อู้ดูดิเต็มกระดานเลย โอ้โห ว่าโดดเบ็ดร้อยดีกว่ามั้ง ดูทรงแล้ว เจ๋ปัปเป้ อุ้ยสามฟรีเกมลุ้นดีว่ะวันนี้ คิวคูณสิบแล้วไหลไหมเพื่อน ไหลหน่อย โอ้โหเจสิบสี่ตัวเลงหมวก สามร้อยสิบห้าเอ เออมาอีกไหลเข้าไป วาย สวยสี่ร้อยเก้าสิบอือหือหกพันโอ้โหแตกนอกรอบที่สอง รอบที่สองนะครับเพื่อนๆเห็นเยอะไหม หนึ่งพันยี่สิบห้าโอ้โหวันนี้ดูดีเลยเดี๋ยวโดนเป็นร้อยอู้ตัวนี้กำไรสามพันกว่าแล้วสามพันสอง นะครับเดี๋ยวลุยต่ออีกแป๊บหนึ่ง เอ้ยเอ้ยลุ้นลุ้น ลุ้นไหมเอ้ยเอ้ยโอ้โห yes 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 ฟรี bet ร้อย โอ้โห วันนี้ง่ายจัดๆเลยเมดูซ่า โอ้โห นะครับเมดูซ่าเพื่อน love เออไอ้สัตว์ลุ้นทั้งสองรอบเข้าทั้งสองรอบเลย สวยเปิดได้สวยคูณสี่หมวก หมวกหมวกช่องสองโอ้ยหมวกไม่ตก โอ้ไม่งั้นได้เยอะอยู่นะครับหมวกนี่ใช้ได้เลย เอ้ยอย่าว่าวดิคูณสิบสี่ตอนนี้เปิดได้สวยดาบ มีดมังกรสองพันห้า ไม่ไหลวะสองพันห้าก้อนโตนะครับอยากได้อยากได้เมกะวะ นะครับอยากได้เมกะจริงๆ <coughs> คิว มาดีพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ขาดคีไม่งั้นเต็มกระดาน ห้าหมุน สี่หมุน มาหน่อยมาหน่อยอย่ามึงหยุด โอ้โหสามหมุนคูณได้แล้ว โอ้โหนิ่งเลย คิวสิบสี่สองร้อยสิบเบาไป ดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายไม่มาจบซะแล้ว โอ้โห สี่พันสอง ถือว่าเบาเลยสำหรับ bet ร้อยนะครับเพื่อนโอ้โหไม่เป็นไรกดเบรกเลยตอนนี้หมื่นกว่า นะครับกำไร เจ็ดพัน วันนี้นะ โอ้โหเมดูซ่าเข้าหลุดฟรีสองรอบเข้าทั้งสองรอบเลย bet สี่สิบกับ bet ร้อยนะครับแตกนอกซองเออนะครับเกมนี้นี่ข้อดีเลยนะครับข้อดีมากๆเลย นะครับยิ่งในเกมนี่ตัวคูณยิ่งออกง่ายนะครับรออย่างเดียวนะครับรอให้ตัวแพงลงเออลงเมื่อไหร่บันเทิงเมื่อนั้น อ่านะครับในกำไรอู่ทุน สามพัน นะครับเดือนใหม่ด้วยนะครับเออต้นเดือนนี้หวานเจี๊ยบเลยสิครับสำหรับเมดูซ่านะครับอ่า ก็ก่อนจากไปนะครับฝาก Lucky Time กันอีกรอบนะครับนอกจากแจ้งเกมแตกแล้วยังเป็นกลุ่มพูดคุยอีกด้วยนะนะครับเหมือนสมาชิกคนไหนนะครับในกลุ่มเขาเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็จะมาแชร์กันนะครับในช่วงเวลานั้นสมมติสมมตินะ ไอ เอ นะครับ ส่งเกมนี้มา สิบโมงแล้วก็เล่นตามไปในช่วงเวลานั้นนะครับส่วนใหญ่แตกตามตามกันง่ายมากเลยนะครับเออแล้วก็เขาจะบอกเทคนิคการเล่นเกมต่างๆด้วยแต่ละคนเขาจะเชี่ยวชาญเกมที่แตกต่างกันไปมีกลุ่มไม่ใช่กว่าครึ่งแน่นอนนะครับเพื่อนๆเออ สมเพราะว่าเกมนี้มันเยอะมากเป็นร้อยเป็นพันนะครับ มีกลุ่มนะครับย้ำอีกรอบมีชัยกว่าครึ่งแล้วก็เข้าครั้งเดียวอยู่กันถาวรยาวๆไปเลยตลอดชีพอ่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะจ๊ะก็ก่อนจากไปฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ